ผมครับไปมูลนิธิอบอุ้มอีกเทื่อนึงได้ปะ
สิไปเฮ็ดหยังวะ
ผมมีเรื่องสงสัย ถ้าประกาศตายแล้วอ่ะ มันต้องมีรูปงานศพ ไม่ใช่กับรูปหน้าศพ อันนี้มีใบมรณบัตรอย่างเดียว พี่ยังจำได้ปะ ตอนนี้เขาไปขอข้อมูลปากกา มันมีข้อมูลปากกาคนเดียวที่หายไปอ่ะ ผมว่ามันมีอย่างแปลกๆเนี่ย
โอ้ยมึงเศร้าเว้าได้แล้วเว้าเลอะเทอะไปทัวร์ไปมึงนี่ไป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 ขึ้นรถ
ผมจะไปมูลนิธิอีกเทื่อนึง
บ่ต้องไปมึงสิไปเฮ็ดหยังด้วยนี่แม่ไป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 ขึ้นรถ
สิไปถามข้อมูลอีกเทื่อนึง
ต้องซอยจับกันนะไปไปไปเอาขึ้นรถไป
มันต้องมีรูปไหม มันต้องมีรูปอีกนะครับใจเย็นอ่ะมันบอกมันต้องมีรูปผมจะไป
มันบ่มีดอก มึงจะบ้าอะไรเว้าไปทัวร์เลยแม่ล่ะห่วย
ผมจะไปแล้วเนี่ยผมจะไปมูลนิธิแป๊บนึง โอ้
พ่อ พ่อ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อ พ่อ พ่อจะไปไหน
ไปมูลนิธิอบอุ้มพี่
พ่อ
เฮ้ย
เลี้ยวขวาเลยพี่ ขอบคุณครับพี่ คุณนุชอยู่ไหมครับ
มีธุระอะไรเหรอคะ
ผมต้องการรูปถ่ายเมียผม
ไม่มีค่ะ
จะไม่มีได้ไง ถ้าเขาเคยอยู่ที่นี่จริงอ่ะเขาต้องมีสักใบสิ ผมไม่เชื่อว่าเมียผมตายแล้วไปตามคุณนุชมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้
พี่นุชลาออกไปแล้วค่ะ
คุณโกหก พวกคุณโกหกพวกคุณปิดบังอะไรผมอยู่ คุณนุชคุณนุชคุณอยู่ไหนคุณนุช
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
คุณนุชคุณอยู่ไหนคุณมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้
คุณนี่ฉันพูดจริงๆนะคะพี่นุชลาออกไปแล้วแล้วตั้งแต่เขาออกไปเนี่ยก็ไม่มีใครติดต่อเขาได้เลยนะคะ
ไม่เชื่อว่าคุณโกหกผมคุณนุชคุณนุช
เดี๋ยว
คุณนุชมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้
คุณครับ
คุณนุช
พี่ยาม
คุณนุช
พี่ยาม คุณ
คุณนุช
ยามเอาออกไป
คุณนุช
เอาออกไป
คุณนุชมาคุยกับผมคุณนุช